เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Sword of Legend Mobile นั่นเองนะตอนนี้ตรงเกมก็เปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โหลดผ่าน store ไทยได้ ตัวเกมมีภาษาไทยแล้วก็มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะ เกมจะเป็นแนว Turn based RPG นะครับ ให้เราไปจัดทีมต่อสู้นั่นเองนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักเห็นป่ะอ่าดูภาพเกมนะครับว่าภาพมันสวยแค่ไหนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวละครนะครับสามารถวิ่งเล่นนะครับรอบๆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี เนื้อเรื่องนะครับ เราสามารถเข้าไปดูเนื้อเรื่องได้ แล้วก็จะมีแบบว่าให้เราไปต่อสู้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วเนี้ยจะเป็นในส่วนของการอัญเชิญนะครับ หรือว่ากาชานั่นเองนะ ส่วนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็รู้สึกเมนูอื่นๆเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมมาอีกนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ผมแค่เลเวลเจ็ดเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูนะ ในส่วนของพื้นที่ด้านนอกนะครับ เราสามารถวิ่งออกไปดูได้เห็นปะ เนี่ยครับ เออ เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ ผมจะมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นโค้ดจากทางเพจเล่นเกมอะไรดีนะครับ ในส่วนการเติมโค้ดต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่ามันเติมยังไงนะครับ ก็คือเนี่ยครับ กดเข้ามาตรงรูปตัวละครตรงนี้นะ ด้านซ้ายบนนะครับ กดติ๊กเข้ามา แล้วก็มาตรงนี้ครับที่มันเขียนว่า code pack นะครับผมเนี่ยกดปุ๊บนะ แล้วก็เอาโค้ดที่ผมให้เนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ ก็แค่นั้นแหละ ก็จะได้โค้ดมาแล้วนะครับผมอ่าได้ของรางวัลสิ ไม่ใช่ได้โค้ดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้กันดีกว่านะครับว่าตัวเกมนี้มันต่อสู้อะไรยังไงนะครับ แล้วภาพมันจะสวยแค่ไหนนะครับ กราฟงกราฟิกต่างๆเนาะ อ่ะ ก็กดเข้ามาตรงบรรพการตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะพาเราเข้ามาตรงนี้นะ อ่า มันจะมีด่านให้เราไปต่อสู้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ด่านแรกที่ผมไปสู้เนี่ยผ่านมาแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นด่านต่อไปนะครับ คืออันนี้นะกดติ๊กเข้ามานะครับ มันก็จะมีด่านแยกย่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของด่านแยกย่อยตรงนี้เนี่ย มันจะมีแบบด่านย่อยๆไปอีกนะ เออ มันจะมีซ่อนอยู่นะครับผม แล้วก็เมื่อเราต่อสู้ไปเรื่อยนะครับ เนี่ย มันจะมีให้เรามา เอ่อ เนี่ยครับ สะสมนะ แล้วก็รับกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ เป็นรางวัลได้นะครับผม เห็นปะ มันจะมีบอกอยู่ว่าเราจะได้รางวัลเป็นอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อสู้ดูแล้วกันนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ จัดไปครับ เวลาเข้าไปต่อสู้จะต้องใช้ energy ด้วยนะครับ พอมาหน้านี้ก็เนี่ยฮะ เขาจะให้เราทำการจัดทีมลงไปเนาะ ด้านล่างก็คือจะเป็นแบบว่า ตัวละครที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับเราสามารถที่จะทำการสลับสับเปลี่ยนได้เลยเห็นปะอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเกมก็จะมีตรงนี้ครับอ่ามีแบบการแพ้ทางชนะทางกันนะครับเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับก็ลองมาศึกษาตรงนี้ดูนะครับตัวเกมมันเป็นภาษาไทยก็ไม่น่ายุ่งยากอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดต่อสู้ตรงนี้มาครับจัดไปนี่ มาครับ นี่เป็นไงภาพสวยป่ะเออในส่วนของบรรยากาศตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนได้นะครับเห็นป่ะ เนี่ยหมุนอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็สังเกตว่านะตอนนี้มันต่อสู้ auto อยู่นะครับเพราะว่าผมเปิด auto อยู่เห็นป่ะนะครับถ้าเกิดผมกดปิดมันก็จะปิดไปเลยแล้วเราก็จะมาทำการเลือกในส่วนของการต่อสู้โดยการเลือก skill ตรงนี้นะครับของตัวละครนะแค่นั้นแล้วก็มีการเล่นความเร็วตรงนี้นะครับมีคูณหนึ่งคูณสองไม่แน่ใจว่าเล่นไปเรื่อยจะมีคูณสามคูณสี่หรือเปล่านะเอออันนี้ก็ต้องลองเล่นดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือก skill นี้แล้วก็กดเลือกที่อ่า monster นะครับที่เป็นศัตรูนะจัดไปนี่แบบนี้ครับเห็นป่ะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับนี่ชึบ โอเคอ่าบอกเลยว่าภาพสวยจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่เอ่อฮอตฮิตอีกในช่วงหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้นะเออโอเคนี่บรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสู้เสร็จเรียบร้อยเอออ่ะในส่วนของโค้ดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เติมเหมือนกันนะว่าโค้ดที่เอ่อได้มาเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเอาเติมเลยแล้วกันนะครับว่าเอ่อมันมีอะไรบ้างนะครับโค้ดที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองโค้ดด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาดูก่อนนะแล้วก็มาที่ code pack นะครับปึ๊บอ่าของรางวัลทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้าไปในซองจดหมายนะครับอ่ะกดยืนยันเนี่ยอันนี้คือแลกสำเร็จเห็นปะมันจะส่งไปในซองจดหมายนะครับอีกหนึ่งโค้ดโอเคมาจัดไปนะครับใส่ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ปึ๊บแลกสำเร็จอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับนี่มันจะอยู่ในซองจดหมายตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของของรางวัลนะมันจะมีแจกค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลฉลองการเปิด Open Beta นะครับเนี่ยรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ฉลองเซิร์ฟเวอร์เต็มก็มีด้วยนะครับผมอ่ะโอเครับทีละอย่างครับจัดไปอ่าเรียบร้อยนี่ได้มาแล้วต่อมานี่ครับดูดิลงทะเบียนล่วงหน้าก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ต่อมาโอเคโอ้โหฉลอง Open Beta เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะต่อมาครับอันนี้น่าจะเป็นรางวัลที่เราไปแลกมานะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครแล้วก็ต่อมาจะเป็นอ๋อเป็นตั๋วเงินนะครับโอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะที่ได้มานะครับในส่วนของโค้ดนะก็ลองมาใส่เอานะครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้นะครับผมอ่ะกาชานั่นเองนะนี่ตรงนี้เลยนะครับก็เดินเข้าไป ปึ๊บเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่อัญเชิญครับอ่าในตอนแรกเนี่ยมันจะมีตู้ให้เราแบบเลือกตรงนี้นะครับทั้งหมดสามตู้ด้วยกันนะแต่ว่าตู้แรกเนี่ยมันเหมือนเป็นตู้ต้อนรับอ่ะก็คือให้เรามาทำการ กดอัญเชิญซึ่งผมอัญเชิญไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะการันตีในส่วนของตัวขั้นเทพให้ด้วยนะเออแต่ว่ามันจะสุ่มเอานะครับประมาณนี้นะเอออ่ะโอเคต่อมานะครับในส่วนของตู้นะมันจะมีแบ่งแยกย่อยเห็นป่ะมีในส่วนของกิจกรรมแสงน้ำแข็งนะครับมีวนเสน่ห์ไหมมีกิจกรรมคำสาบานผีอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีแบ่งด้วยนะว่าจะเป็นตัวละครนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดแบบนี้นะครับตัวการ์ดตรงนี้ก็คือเอ่อเอาไปเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราได้นะครับมันเรียกว่าอะไรวะลืมแล้วนะครับเออช่างมันเถอะนะฮะอ่ะต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับอีกตู้หนึ่งนะครับผมก็อัญเชิญในส่วนของเกาะประดิษฐ์นะครับก็คือตัวละครนั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะตัวการ์ดตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็นี่ฮะอ่าอีกอันนึงนะครับผมประมาณนี้เลยก็ลองมาอัญเชิญดูแล้วกันนะครับเออโอเคเดี๋ยวผมจะอัญเชิญอันไหนดีวะเอ่ออันนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นด้านบน อันไหนดีวะเอาอันนี้แล้วกันนะครับด้านล่างก่อนนะครับเออแล้วค่อยไปสลับเป็นด้านบนต่อนะครับนี่ผมได้มาเนาะเขาจะมีแจกมาให้ไงนะครับอัญเชิญไปสิบครั้ง มันจะมีให้เราเลือกนะครับมีสามกล่องนะกดเลือกได้นะครับเดี๋ยวผมเอากล่องนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเคจะมีลิงน้อยตรงนี้ครับอ่าเหมือนจะมาขโมยของอะไรประมาณนั้น แล้วก็เริ่มเปิดครับผม จัดไป ฮึบอู้ได้ตัวสีม่วงมาเลยหนึ่งตัวโอเค ได้อยู่นะครับ อ่ะแล้วก็นี้เป็นระดับธรรมดานะครับตัวระดับมันจะมีบอกนะระดับธรรมดาจะเป็นแบบใจช่างนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือธรรมดาสุดเลย โอเคใจช่างใจช่าง มีระดับขั้นเทพไหม อู้ระดับปรมาจารย์ว่ะ <laughs> ไม่มีขั้นเทพนะครับก็ได้ปรมาจารย์มาสองคนนะครับผมโอเคประมาณนี้ต่อมานะครับอ่ะด้านบนบ้างนะครับผมเลือกอันไหนดีวะ อุ้ยตัวหน้าตู้นี่ก็น่ารักใช้ได้เลยเนี่ยนะครับอ่ะจัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ปึ๊บโอเคผมจะมาเลือกกล่องตรงกลางเลยแล้วกันนะรอบนี้นะครับโอเค มาไม่ข้ามดีกว่านะครับเดี๋ยวรอดูตรงนี้เลย มาเปิดหมุน ฟึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีแสงว่ะเอาแล้วใจช่างออกไปใจช่างฮึบสีม่วงอีกแล้วครับปรมาจารย์โอเค อ่ะ ครับใจช่างใจช่าง ใจช่าง เฮ้ยหมดแล้วเหรอ เอาดีๆเฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยมีปรมาจารย์มาแค่นี้นะครับผมแถมไม่มีขั้นเทพมาด้วยโอ้เซ็งเลย <laughs> อ่ะต่อมานะครับก็ถ้าเกิดเราจะเปิดอีกเนาะมันก็จะมีให้เราไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นปะกดเข้ามาโดยการใช้เจ้านี่ครับเนี่ยที่มันเป็นเอ่อไอตัวเงินน่ะนะครับที่เราได้มาจากการแบบว่าเติมโค้ดนะครับมันก็จะมีแจกมาให้เหมือนกันนะเออผมขาดอีกสี่ภาพนะครับอ่ะจัดไปเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับให้มันครบสิบอ่ะโอเคมาครับผม โอเค เอาละครับเปิดเลยจัดไป ปึ๊บ มาครับ เฮ้ย ขอขั้นเทพนะรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้ย ตกใจ เอาดิ โมโหปรมาจารย์อีกแล้ว เอาแล้วครับ มา มีไหมขั้นเทพ มีไหม มีไหม ขั้นเทพ ขั้นเทพ โอ้โห ปรมาจารย์อีกแล้ว โอ้ ออกยากเอาเรื่องนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าง่ายๆนะครับ อืม โอเค ปรมาจารย์ได้มาสองนะครับ รอบนี้ เฮ้ย ถ้าเกิดผมจะเปิดอีกผมเปิดได้ปะ เอ่อ ใช้พันแปดพอด้วยนะ เออ พอนะครับ อ่ะ เอาให้มันหมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ หรือว่าจะอัน อันหน้าวะ อันนั้นบนหรือเปล่า เอ่อ โอ้ แต่ตรงกลางอันนี้ก็ไม่ได้สุ่มเลยวะ แต่ผมขอเอาเป็นตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ตู้นี้นะครับ ผมอยากได้คนนี้อ่ะ เออ คนหน้าตู้เนี่ย หวันเทียนเนี่ย เออ อยากได้อ่ะ มันจะมีการันตีอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเราอัญเชิญอีกกี่ครั้งนะครับ มันจะการันตีว่าเราจะได้แน่ๆครับ คนนี้นะ แต่ผมยังเหลืออีกตั้งหกสิบครั้งเนี่ย <laughs> ก็ขอสุ่มเอาก่อนแล้วกันนะ จัดไป ฮึบ อุ๊ย อ๋อซื้อก่อนนี่หว่าลืม เอ่อ กล่องนี้มั่งแล้วกัน ลองดู มา ฮึบ ลิงน้อย ลิงน้อยให้โชคหน่อยดิ มาแล้วจ้ะ เปิด ฮึบ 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 อื้อหือ ใจช่าง โอ้ สีม่วงมาเลยทีเดียวเชียว โอเค อย่างน้อยก็เป็นตัวใหม่นะฮะ เอาละจ้ะ ฮึบ โอ้โห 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 เฮ้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ ดูเหมือนจะไม่ได้นะทุกคน แต่ปรมาจารย์มาสามเลยนะรอบนี้นะครับ โอเค หมดแล้ว เออ ก็ง่ายๆเลยฮะ ขั้นเทพยากมากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ สะสมไอ้พวกนี้นะ ที่เป็นเอ่อพวกภาพขั้นสูงอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้มาครับ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ได้มานะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของการเอ่อสุ่มกาชานะครับ ต่อมาเนาะ ตัวละครที่เราได้มานะครับ มันจะอยู่ในนี้ฮะ เนี่ยตรงเกราะประดิษฐ์นะครับ อ่ะ กดเข้ามาดูนะฮะ เนี่ย เพียบเลยเห็นป่ะ อยู่เต็มไปหมดแหละแถวนี้นะครับ ทีนี้เราเอ่อจะทำการอัพตัวละครยังไงอะไรพวกนี้เนาะ เราสามารถกดเข้ามาที่ตรงพัฒนาได้นะครับ แล้วเราเอาไอ้พวกที่เอ่อเป็นเนี่ยเป็นเศษพวกตัวละครอะไรพวกนี้ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มาทำการพัฒนาให้กับตัวนี้ได้นะครับ อย่างเช่นเอ่อผมจะเอาไอ้พวกนี้ที่มันเป็นระดับใจช่างเนี่ยเนี่ยฮะใส่เข้าไปเห็นป่ะ อ่ะมันจะสามารถพัฒนาแล้วก็เพิ่มเลเวลแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยก็กดอัพไป อ่ะโอเค นี่ครับเรียบร้อยเลเวลก็จะอัพขึ้นมาแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็สามารถอัพ skill ได้นะครับ อัพดาวก็ได้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยกดปรับแต่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าปรับแต่งตรงนี้มันคืออะไรนะครับ นี่ดูนะครับทุกคนตัวละครเห็นปะผิวไหวสุดยอดนะครับผมอ่า ตัวละครมีแต่แบบเจ๋งๆนะครับ ภาพสวยจริงอ่ะนะครับ เกมนี้นะ บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับผม อ่า แล้วก็อุปกรณ์เนาะ เออ ลืมไปนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย เราสามารถใส่ได้นะ เนี่ยครับ กดเข้ามาแล้วก็ทำการ เออเนี่ย กดใส่อุปกรณ์ได้นะครับ เนี่ย มันจะมีให้เรามาเลือกใส่เห็นปะ แล้วก็กดสวมใส่อุปกรณ์ได้นะครับ เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครและเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มีเอ่อ skin เนาะ skin ก็มีเหมือนกันนะสำหรับเอ่อในส่วนของตรงนี้นะครับ เนี่ย กดเข้ามาแต่งตัวนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บ เนี่ย กดเปลี่ยน skin ได้นะครับ เห็นปะ โอ้ skin เท่ว่ะ เออ อันนี้คือตัวระดับแบบขั้นเทพนะ ที่ผมได้มานะครับ มันแบบการันตีมาให้อะตั้งแต่ตอนแรกนะครับผม อ่า แล้วก็ฉีหลิงเนี่ยก็คือตัวการ์ดอ่ะนะครับ ที่มันมีมาให้ใส่เหมือนกันนะครับ ตอนช่วงแรกนะ เออ โอเคนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ แป้นผลงาน เอ้ย ไม่ใช่แป้นผลงาน แฟ้มผลงาน เออ นะครับ เนี่ย กดเข้ามาก็จะเป็นผลงานต่างๆนะครับ ที่เราได้มานะครับ ไปทำมานะครับ แล้วก็มากดรับของรางวัลไป นี่ อ่า เนี่ย ได้ไอ้พวกนี้แล้วเนี่ย เห็นปะ เอาไว้ไปสุ่มกาชาทั้งนั้นแหละนะครับ เนี่ย ไอ้เจ้าเงินตัวนี้นะครับ เอาไปแลกได้เป็นตั๋วนะครับ เนี่ย อ่า เห็นปะ ได้มาเพียบเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยแล้วกัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบันทึกนะครับ ก็จะเป็นพวกสมุดบันทึกอะไรต่างๆนะครับ ไปดูเรื่องราวดูนู่นนี่นั่นนะฮะ ที่มันมีให้เราเข้าไปดูนะนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นร้านค้านะครับ นี่ อันนี้เลย อ่า เราสามารถรับของที่แจกฟรีมาได้ด้วย นี่ครับ จัดไปเรียบร้อย อ่า แล้วก็มีแพ็คขายต่างๆนะครับ ใครที่เป็นสายเติมก็จัดไปนะครับสำหรับเกมนี้นะอ๋อแล้วก็ต่อมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยที่มันขึ้นจุดแดงๆนะครับ ลองกดเข้ามาดูแล้วกัน เนี่ย อันนี้ก็คือกดรับได้ก็กดรับไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่ฮะ อ่า อันนี้เป็นในส่วนของเอ่อแบบแพ็คเติมเงินนะครับ เขาบอกว่าเติมครั้งแรกยอดเท่าไหร่ก็ได้ รับฟรีสามวันเนี่ย ตามนี้ครับ ของที่เราจะได้มาครับ โอ้โห วันที่สามได้มาแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ บอกเลยนะครับผม <laughs> เออ สายเติมห้ามพลาด สายเติมห้ามพลาดนะครับ จริงๆ แพ็คพวกนี้นะครับ มันก็ไม่ได้แพงนะ เห็นปะ มีราคาที่แบบเออไม่ได้แพงมากมายนะครับ แล้วก็ได้ของมาโอเคทีเดียวนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปต่อสู้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เออ เนี่ย กดไป อ่า เอาตัวละครตัวใหม่มาลองดูนะครับ โอเค กดเข้ามาเลยฮะ แล้วก็ เอ่อ เอาตัวที่มันเป็นระดับดีๆ ลงไปละ นี่ เอาตัวนี้บ้าง อ่า คนละสายเลย จัดไป ต่อสู้ไปเลยครับผม อ่า มา ชิวๆนะ เพราะว่าช่วงแรกผมก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ เออ ตัวละครมันไม่ได้แบบ เอ่อ พวกศัตรูอ่ะ มันไม่ได้เก่งอะนะ อ่ะ จัดไปฮะ นี่ โอเค หมุนได้นะ มุมกล้องหมุนได้ เอา มันมีพวกท่าไม้ตายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เออ แต่ว่าไม่ทันได้ดูอ่ะ คือพวกศัตรูมันแบบอ่อนเกินนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะยังไงก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม คลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังมีอีกหลากหลายเมนูมากนะที่ตัวเกมนี้มันยังจะค่อยๆปลดล็อกมานะครับ อันนี้ก็ลองเล่นเองแล้วกันนะเออถ้ายังไงเนี่ยผมมีโอกาสได้มาเล่นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมีนะครับ มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม